ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณก็อยู่กับช่อง Tinkerbell Q เพื่อนๆ แม่ๆ คนไหนเป็นบ้างไหมคะ ที่มีผื่นขึ้น ผิวแห้ง ผมแห้งนะคะ แพ้ง่าย อาบน้ำยังไงก็ยังรู้สึกไม่สะอาด ยิ่งตอนนี้นะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากๆ ก็อาจจะมีการปนเปื้อนมากับน้ำนะคะ จนเบลได้มาลอง Philips Water เอ ดับเบิลยู พี
หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
ตัวนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องกรองฝักบัวที่ช่วยลดคลอรีนและสิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปิดกล่องมาก็จะมีไส้กรองฝักบัวที่มีขนาดกระทัดรัด สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ มีคู่มือการใช้งานมาให้นะคะ ตัวเครื่องมีฝาครอบบนล่างนะคะ ออกแบบหมุนลักษณะพิเศษ หมุนเปิดปิดง่ายไม่ลื่นมือค่ะ หัวเหล็กสีเงินตรงนี้นะคะ เป็นท่อน้ำออกนะคะ และด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นท่อน้ำเข้าค่ะ ที่มีความแข็งแรงทนทานไม่พังง่ายค่ะ ส่วนไส้กรองนะคะ มีระบบกรองแบบ สาม ชั้น มียางกันซึมนะคะ ทำให้ระหว่างการใช้งานเนี่ย น้ำไม่ไหลรั่วซึมค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ระบบของการกรองน้ำประกอบไปด้วย ชั้นที่หนึ่ง ดักจับสิ่งเจือปน สารแขวนลอย ชั้นที่สอง ได้รับการรับรอง KDF ดูดซับสิ่งแปลกปลอมและก๊าซนะคะ ชั้นที่สาม ตัวกรองชั้นสุดท้ายดักจับสิ่งสกปรกเพื่อทำให้น้ำสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ ง่ายใน สาม ขั้นตอนเลยค่ะ ไม่ต้องรอช่างนะคะ นี่แล้วก็หมุนบิดเปิดออกมานะคะ เราเอาตัวไส้กรองออกมานะคะนำตัวจุกนี้นะคะ ออกทั้งบนและล่างเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไส้กรองกลับเข้าไปใหม่ค่ะ หมุนปิดให้แน่นกดไปนะคะ มันก็จะลงล็อกกึกอย่างนี้เลย แล้วก็วางไว้ก่อนอ่าถอดสายฝักบัวออกจากวาล์วแล้วก็ติดตั้งไส้กรอง ไปที่ท่อน้ำไหลนะคะ แล้วก็อ่ะใส่หัวฝักบัวนะคะ ใส่หัวฝักบัว ติดตั้งฝักบัวให้แน่นนะคะ นี่ เราก็ตรวจเช็คว่ามีน้ำรั่วหรือไม่นะคะ เราลองเปิดใช้งานก่อนนี่ ปึ๊บใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ สำหรับบ้านใครนะคะที่ใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะตัววัสดุของเขานะคะ ป้องกันความร้อนทนอุณหภูมิถึง หกสิบ องศาด้วยกันเลยนะคะ กรองน้ำสะอาดได้ถึง ห้าหมื่น ลิตรด้วยกันค่ะ น้ำไหลเร็วนะคะ อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ แปด ลิตรต่อนาทีนะคะ ไส้กรองตัวกรองต่างๆนะคะ กำจัดโลหะหนัก ลดคลอรีน ลดความกระด้างของน้ำ อายุการใช้งานไส้กรองฝักบัวนาน สี่ถึงหก เดือนเลยค่ะ ตัวหัวตรงนี้นะคะ สามารถปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ จะอาบน้ำมุมไหนก็ง่ายสะดวกต่อการใช้งานจริงๆค่ะ ตั้งแต่เบลได้มาใช้เครื่องกรองฝักบัว Philips feeling ของการอาบน้ำดีขึ้นมากเลยค่ะ รู้สึกสะอาด ผดผื่นลดน้อยลงอย่างชัดเจน น้ำก็ไม่มีกลิ่นคลอรีนด้วยนะคะ อีกทั้งยังติดตั้งง่าย สะดวก ได้อาบน้ำที่บริสุทธิ์สดชื่น สบายตัวใช้งานได้ทั้งครอบครัวปลอดภัยดีมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปไหนรีวิวอะไร ฝากติดตามกันด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย